เด้อจ้ะวิธีการไล่ยุงให้คอกงัวคอกควายนี่ มันสิมีเฮ็ดเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้อยู่ได้เมิดคืนเพิ่นว่านี่เด้อ นี่ก็จะมีดินแบบนี้เนาะอยู่ข้างล่าง มีใบยูคา ยูคาลิปตัสหรือว่า อะไรอะ ใบไม้เนาะ ก็ได้เนาะค่ะ แล้วก็เฟืองเนาะ แล้วก็ดิน กลบไว้คล้ายๆกับเฮ็ดเตาถ่านค่ะ เสร็จทีนี้มันก็จะมีควันเนาะ ควันก็ไล่ยุง ไล่ยุงอยู่ได้หมดคืนค่ะ ดีกว่าดังไฟธรรมดา ดีกว่าเฮ็ดกองไฟธรรมดา นี่ค่ะ แบบนี้ อ่า เราพอเอาใส่ตรงนี้แล้วก็เอา เอากระปีบหรือเอาหยังมาขอบกระปีบขอบ แล้วก็จะมีปล่อง นี่ ปล่องควันน้อยๆตรงนี้ อ่า ก็สิควันออก ไล่ยุงได้หมดคืน แบบนี้ อันนี้คอก คอกควาย คอกควายเพิ่นนะคะ ควาย
นี่ล่ะห้องนี่กับทงทงกัน
อืม พอดีมาเจอ ก็เป็นการให้ ความรู้วิทยาทาน ต่อนะคะ
งานศพเขามามา
นี่สำหรับ
กลับแต่ว่า
คนที่ไปเฮ็ด
กับจักจัง
ต่อมีความรู้
เออมันบ่คือต้องไปผุดลูกผุดลูกก็มาอยู่
อืม
บักใหญ่น่ะมาบักน้อยก็มาอยู่มาอืมเขาก็คือว่า